สวัสดีค่ะพบกับทีเด็ดขอบลูกหนัง by เจ๊ดาวสายบวกนะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ 20 มีนาคม 2565 นะคะสำหรับทีเด็ดเมื่อวานนะคะ ต้องกราบขออภัยสำหรับคนที่ตามดาวด้วยเนาะช่วงนี้ ทีเด็ดก็เซเปลงทะเลกันไปบ้างนะคะ ยังไงใครสวนได้สวนเลยไม่ว่ากันนะคะ ส่วนวันนี้ค่ะที่หยิบมาฝากนะคะ จะเป็นคู่ระหว่าง AS โรม่าค่ะ พบกับลาซิโอนะคะเตะกันเวลาเที่ยงคืนค่ะ ราคาเปิดมาที่เสมอนะคะ สกอร์สูงเต็มเวลาเต็มเกม 2 ลูกครึ่ง แล้วก็สูงแรก 1 ลูกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลสถิติของคู่นี้กันนะคะ เจ้าบ้านก่อนเลยนะคะ AS โรม่าค่ะ 5 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 2 นะคะ ล่าสุดเสมอกับวิเทสนะคะ 1-1 ค่ะ ส่วนก็เล่นในบ้าน 5 นัดชนะ 2 เสมอ 3 ค่ะ ทางฝั่งทีมเยือนนะคะ ลาซิโอค่ะ 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะคะ ล่าสุดเลยค่ะชนะเอซีเวนิสนะคะ 1-0 ค่ะ ส่วนการเล่นเป็นทีมเยือน 5 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะคะ คู่นี้เจอกันล่าสุด ตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วนะคะ ก็เป็นทางด้านลาซิโอค่ะที่ชนะไป 3-2 นะคะ ราคาวันนี้ดาวขอเลือกเชียร์เลยแล้วกันนะคะ วันนี้ดาวเลือกอยู่ AS โรม่าที่ราคาเสมอนะคะ สูงเต็มเวลาเต็มเกม 2 ลูกครึ่งค่ะ สูงแรกนะคะ 1 ลูก หรือใครจะรอบอลเตะรอกดราคาขึ้นควบลูกน้ำสวยๆก็ได้นะคะสำหรับคู่นี้ฝากไว้ด้วยนะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็สวนได้เลยนะคะ ส่วนใครสนใจอยากเข้ากลุ่มรับทีเด็ดเพิ่มเติม อยากเล่นบอลสดนะคะ อยากกดบอลสดกับดาวแอดไลน์หาดาวได้เลยค่ะ DW9925 นะคะ เดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆ ดาวจะปักหมุดทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ